เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิของในตัวโพสต์ของ Facebook กันเนาะเดี๋ยวท่านจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอฟ ขีด เอช กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้าไปทำการตามผมกันได้เลยอ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้เนาะสำหรับใครนะผมได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่เป็นสมาชิกนะผมก็ให้ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่ในหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันแล้วนะผมที่ในตัวของเว็บไซต์ในการสมัครสมาชิกผมที่หน้าต่างเขาจะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราแบบนี้ผมเป็นการสร้างชื่อสร้างอีเมลขึ้นมาเพื่อเป็นการสมัครเนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะผมที่อยากจะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ผมโดยที่ไม่ต้องมานั่งสร้างชื่อสร้างอีเมลนะผมก็สามารถที่จะกดสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านนี้กันได้ด้วยเนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้สมัครกันไปแล้วและมีบัญชีกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็มาลงชื่อใช้งานตามบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์อยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด เอช กันผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เขาได้เป็นอย่างนี้กันเลยก็ได้มีหมวดหมู่และก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้ แล้วก็ยังจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะผมให้สำหรับเราที่จะมาเลือกใช้งานหรือเข้ามาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้ว อาจจะไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้หรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่จะมาทำรายการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้อ่าแล้วเกิดสนใจนะผมอยากที่จะเติมเงินเพื่อเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันก่อนก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างด้านนี้ไปก่อนได้เลยที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วพอได้กดทับมาแล้วที่ส่งกันดึงเงินที่หน้าต่างด้านนี้เขาได้มีหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันได้ และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่เพียงได้กดทับมากันแล้วเขาได้มีช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้เลือกอยู่สามเออยู่สี่ช่องทางแบบนี้นะผมหากเราอยากที่จะเติมเงินช่องทางไหนหรือสะดวกช่องทางอะไรยังไง ก็เข้ามากันเลยแล้วก็มาเลือกทำการเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้เลยนะผมก็จะมีสี่ช่องทางเป็นแบบนี้ หรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานและเติมเงินกันไปแล้ว ก็อาจจะมียอดเงินกันอยู่แล้วนะผมในตัวของเว็บไซต์เนาะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้กดกลับมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้กดมาเลือกกันได้เลยที่แพลตฟอร์มของ Facebook เรากันนะผมแล้วเราก็ค่อยมาเลือกกันที่หมวดหมู่อ่าหมวดหมู่เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเราที่เราต้องการจะทำการกันก็คือเพิ่มยอดไลค์อีโมจิของในตัวโพสต์ Facebook เนาะเขาได้อยู่ตรงนี้เลยเราได้กดกันไปได้เลยผมเรากดเลือกกันไปอ่ะแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้เราก็จะมาเลือกบริการ บริการเขาก็ได้มีเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะเลือกบริการอันแรกนี้เลยก็แล้วกันก็ให้กดกันไปอ่ะแล้วก็พอเราได้เลือกกันไปได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่ในตัวของโพสต์ Facebook ของเราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วก็ได้ลิงก์ของโพสต์ Facebook เรากันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำการเพิ่มกันไป แล้วก็ได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้เราได้กดมาสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วคำสั่งซื้อเขาก็ได้มีระบบเพิ่มมาแจ้งบอกให้เราได้ดูได้แบบนี้ด้วย และแถมในคำสั่งซื้อยังสามารถได้คลิกเข้ามาที่ในตรงด้านนี้หรือว่าได้กดเข้ามาในประวัติการสั่งซื้อตรงด้านนี้เพื่อเข้ามาเช็คดูออเดอร์ของเราที่สั่งซื้อกันไปได้ด้วยเนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้สั่งซื้อกันไปยอดออเดอร์อาจจะไม่ขึ้นหรือว่าทำการเข้ามาดูตรงด้านนี้ไม่ได้เพราะออเดอร์อาจจะมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงท่านผู้ชมนะผมที่กำลังใช้งานกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องเนาะก็ให้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันก่อนได้นะครับผมแล้วเขาได้มีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้เนาะให้กับเราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปแล้วผมแล้วเขาได้ขึ้นช่องทางก็ไปแบบนี้สองช่องทาง ให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ หากมีใครได้ได้เข้าไปใช้งานกันไปแล้วเกิดมีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงก็แค่ให้ได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ แล้วก็มาทำการเลือกแก้ปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินในส่วนตรงนี้กันไปได้เลยนะผมเท่านี้ง่ายๆทำเป็นการแจ้งติดต่อสอบถามกันแล้วหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้าไปใช้งานกันไปแล้ว อาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงเลย แต่รู้สึกสนใจ อยากจะลองแนะนำแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักเขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ดูนะผมเพราะเราอยากจะลองแนะนำให้เพื่อนเนาะเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนเราให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามมาได้ง่ายแค่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ได้คำมาแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในการแนะนำเพื่อนตรงด้านนี้เราจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเราเราก็จะแนะนำกันได้ง่ายๆเลยแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ตรงด้านนี้แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จักของเรา แล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์วิธีนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แล้ว หรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ก็ได้เข้ามาสั่งซื้อหรือได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้ว ยอดออเดอร์ก็อาจจะกำลังขึ้นอยู่หรือว่ายังไงนะผมแล้วเราอยากที่ได้เช็คดูยอดกันมากกว่าว่าจะขึ้นมาหรือยังเราก็ลองกลับมาดูกันได้ผมที่ในส่วนโพสต์ของ Facebook เราว่ายอดไลค์มันขึ้นมาให้กับเราหรือยังหรือว่าเป็นยังไง อ่ะก็ของเดิมเขาก็ได้ไปอยู่ที่สิบสองเราก็จะมาลองนี้หน้าจอเช็คกันดูดีกว่านะผมว่าเขาขึ้นมาให้กับเราหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเนาะ เน็ตผมก็อาจจะช้าหน่อยแล้วผมก็เป็นนี้เนาะ อ่าก็เหมือนเขาเริ่มทำการเพิ่มขึ้นมากับเราแล้วแล้วผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นจากสิบสองก็เพิ่มมาเป็นยี่สิบสี่แล้วเนาะก็ยังเพิ่มขึ้นมาไม่มากนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องรอกลับไปก่อนได้เลยผมสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะในการสั่งซื้อแล้วผมเราสั่งซื้อกันไปแล้วผมอย่างที่ผมสั่งซื้อกันไปหนึ่งร้อยเนาะอ่าบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วค่ะอาจจะค่อยขึ้นมาทีละหนึ่งทีละสองหรือว่าอาจจะสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งผมอาจจะสิบยี่สิบอะไรยังไงก็ว่ากันไปผมเราค่อยขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนหนึ่งร้อยเนาะหรือว่าบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมอาจจะขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งหรือว่าจำนวนห้าสิบอะไรของครึ่งหนึ่งที่เราได้สั่งซื้อกันไปเนาะ แล้วอีกครึ่งนึงก็ขึ้นมาสมทบจนถึงเวลาที่เขากำหนดนะผมอะไรแบบนี้เราก็ต้องรอกลับไปก่อนเนาะผมก็จะรอเหมือนกันนะผมแต่ถ้าเพื่อไม่คลิปยาวเกินไปหรืออาจไม่มันเสียเวลาของท่านผู้ชมเกินไปก็อาจจะตัดภาพไปให้ ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้เนาะ เอาละครับผมแล้วก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์แบบอิโมจิของในตัวของ Facebook โพสต์ Facebook เราเขาก็ได้กำลังการเพิ่มมาจนใกล้ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะและแถมที่ขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยแล้วผมเขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วผมเดี๋ยวก็ใกล้เสร็จเองเนาะอ่ะแล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆหากว่าใครที่เข้ามาดูผมกันแล้วเกิดสนใจจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตาม ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์เพื่อให้ได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามผมกันได้เลย ผมก็ทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้อยู่แล้วหากท่านผู้ชมสนใจหรือว่าสงสัยอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองและเข้ามาใช้งานทำตามผมกันได้เลยเนาะอ่ะหรือเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะทำตามที่ผมได้บอกกันไปแล้วนั่งรอกันก็แล้วแต่ยอดไม่ขึ้นสักทีหรือว่าเกิดมีปัญหายังไง ก็อย่าลืมนะผมว่าในเว็บไซต์เขาก็มีให้ได้แจ้งปัญหาได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ หากเกิดสนใจอะไรยังไงก็เข้ามาแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เลย หรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้มาใช้งานกันไปแล้วอ่ะแล้วก็อยากที่ได้ใช้งานเว็บไซต์กันอีกโดยที่ไม่ต้องเข้ามาในเว็บไซต์เว็บไซต์เขาก็ยังมีเวอร์ชันแอปพลิเคชันกันด้วย ใครสนใจยังไงก็เข้ามาใช้งานแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันไปได้เลย แต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่ได้จะพูดมากเลยด้วยเนาะ หากว่านี้วันนี้ผมรู้อะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วย หรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจได้ดูจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณครับ